ย้อนหลังไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ผมเป็นพนักงานฝ่ายขายอยู่ที่บริษัทอาทิเทเลคอมนะครับทำหน้าที่เป็นเซลแมนขายตู้สาขาโทรศัพท์ คนที่นั่งทำงานข้างๆผมมีอยู่2คน ก็คือไอ้กุ้งน้องรักกับเจ้าอาม เจ้ากุ้งกับเจ้าอามเนี่ยเป็นพี่สาวกับน้องชาย ไอ้กุ้งบอกกับผมว่าพี่ตุ ช่วยหาพระปิดตาปู่โต๊ะปลุกเสกให้กุ้งสักองค์หนึ่งเซจะได้ไหม ผมก็จับเอาพระปิดตาจัมโบ้พิมพ์กนกข้างวัดสารคลืนไปให้นะครับ องค์นี้เนี่ยไอ้กุ้งเช่ามาร่วมหมื่น ไอ้กุ้งก็ใช้วิธีผ่อนเดือนละพันถือว่ามีความอุตสาหะพยายามในการซื้อพระเป็นอย่างมาก แต่ว่าไอ้เจ้ากุ้งเนี่ยมันเป็นคนมีน้ำใจนะครับ หาแขวนเองไม่พอยังคิดจะหาเผื่อน้องแล้วก็เผื่อแม่ด้วย มันก็มาถามผมว่านอกจากพระปิดตาสารคลืนแล้วเนี่ยพี่ มีพระปิดตาวัดไหนที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกอีกมีไหมช่วยหาให้หนูหน่อย ผมก็รับทราบความต้องการ แล้วมีความเห็นใจเจ้ากุ้งว่าแค่หาพระให้ตัวเองนี่ เองยังต้องลำบากผ่อน10 เดือนเลย ถ้าขืนเอาสารคลืนให้แม่ให้น้องอีกไอ้กุ้งผ่อน30 เดือนตายกันพอดี ก็เลยคิดจะหาพระปิดตาปู่โต๊ะที่ราคาย่อมเยาหน่อยให้ ผมก็ไปคว้ามาได้ เป็นพระปิดตา วัดหัวกระบือเนี่ยแหละครับ เป็นองค์ในกล่องเลย พระที่เอามาทำคลิปในรูปเนี่ย เป็นพระจริงของเจ้ากุ้งทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เป็นรูปเมื่อ10 ปีที่แล้วด้วย พระที่ได้มาเนี่ยสังเกตนะครับ องค์กลางจะเป็นรูปพระพุทธ เหมือนเป็นบล็อกฉีด องค์ซ้ายมือจะเป็นพระปิดตาเนื้อเกสร ส่วนองค์ขวานั้นเล่าเป็นเนื้ออะไรไม่ได้ นอกจากเนื้อผงใบลาน ด้านหลังหากว่าเป็นพิมพ์พระพุทธก็จะเป็นยันสีแต่ว่าถ้าเป็นพระปิดตาจะเป็นยันนะเหมือนกันเลยทั้งสององค์ พระปิดตากล่องนี้ผมเช่ามาได้ในราคา719 บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักฐานกัน ชัดเจนไหมจ๊ะ เช่ามาจากคุณวุฒิปากน้ำ เมื่อวันที่ 2 มกราคมปี พ.ศ. 2557 ท่านผู้ฟังครับ อีกเดือนหนึ่งก็จะเป็นวันที่ 2 มกราคมปี 2567 แล้ว วันเวลาไม่เคยปราณีใครเลยครับ มันผ่านไปไวจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมปิดพระกล่องนี้มาเหลือเดือนเดียวก็จะครบ 10 ปีเข้าไปแล้ว ตัดมายังวันเดือนปีปัจจุบัน ผมเพิ่งเห็นเขาเช่าพระปิดตากล่องแบบเดียวกันนี่แหละ กับที่ผมเช่าให้เจ้ากุ้งเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ในราคา 2,800 บาท ร่วม 3,000 กันเลยทีเดียวเชียว เรียกได้ว่าท่านมีเงิน 719 บาทเนี่ย อาจจะเช่าได้แค่องค์เดียว หรืออาจจะเช่าไม่ได้สักองค์หนึ่งเลยก็ได้ นี่แหละ วันเวลาไม่เคยปราณีใคร แม้แต่ราคาพระเครื่อง ก็ยังต้องผันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แล้วต่อไปคิดว่าพระปิดตาวัดหัวกระบือจะขึ้นเป็นองค์ละเท่าไหร่ครับ ต่อไปอาจจะเป็นองค์ละหลายพันก็ได้นะ ถึงตอนนั้นพระปิดตารุ่นหนึ่งของหลวงปู่โต๊ะที่ออกวัดประดู่ฉิมพลีอาจจะองค์ละหลายล้านแล้วล่ะครับ วันนี้ก็ขอจบกับคลิปนี้ไปก่อน ขอให้โชคดี คว้าได้เก็บพระแพงกันในวันนี้ เพื่อ 10 ปีข้างหน้าจะได้ดีใจที่เรามีพระแพงๆแขวนกันนะครับ สวัสดี